มาทำความรู้จักก้านตองทุ่งเงินเจ้าของเพลงดังแห่งปีจื่อบ่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงลูกทุ่งที่มาแรงสุดๆช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีได้แก่เพลงจื่อบ่ของศิลปินลูกทุ่งสาวเสียงทองก้านตองทุ่งเงิน จากแกรมมี่โกลด์ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้ยินเพลงนี้ตลอดโดยเฉพาะในท่อนฮุกที่มีคนนำไปร้องไปเต้น cover เพลงนี้กันเต็ม TikTok และยังขึ้นชาร์ตวิทยุอันดับหนึ่งทุกคลื่นวิทยุลูกทุ่งในกทม.อีกด้วยอาจจะด้วยเนื้อหาของเพลงและ MV ที่ไปโดนใจใครหลายๆคน แต่สิ่งที่ทำให้เพลงนี้ mass ยิ่งขึ้นก็คือท่าเต้นที่มีน้องๆนิสิตมสวคิดท่าเต้นประกอบเพลงนี้ออกมาแล้วน้องๆเต้นลง TikTok ต้องบอกว่าท่าเต้นของน้องๆโดนใจสาย cover จริงๆเพราะเพลงนี้ตามชิ้นงานหลักไม่ได้มีท่าเต้นประกอบเพลงเนื่องจากเป็นเพลงช้าแนวอกหักรักข้างเดียวพอมีท่าเต้นที่สามารถโยกไปกับเพลงได้เลยทำให้เพลงจื่อบ่ กลายเป็นกระแสเพลงฮิตที่มียอดรับชมในช่อง YouTube Grammy Gold Official พุ่งเกิน 60 ล้านวิวไปแล้ว และคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงดัง 100 ล้านวิวได้ไม่ยาก พอถามกันจริงๆว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้หลายคนยังไม่รู้จักเธอคือก้านตองทุ่งเงินวันนี้เรามี3เรื่องราวที่จะทำให้เรารู้จักเจ้าของเพลงจื่อบ่อให้มากขึ้นก้านตองทุ่งเงินคือใครก้านตองทุ่งเงินเป็นชื่อในวงการนักร้องที่ครูสลาคุณวุฒิตั้งให้เพื่อให้คล้องจองกับพี่สาวแท้ๆของก้านตองนั้นก็คือดอกอ้อทุ่งทองจึงออกมาเป็นดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินชื่อจริงๆของก้านตองก็คือพิยดาบุญมีเป็นน้องสาวคนสุดท้องของบ้านวันเกิดของเธอก็ไม่ธรรมดาเพราะเธอเกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 4 ปีถึงจะได้ฉลองวันเกิด1ครั้ง ก้านตองเกิดที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีเพลงดังของก้านตองทุ่งเงินจริงๆแล้วก้านตองไม่ใช่ศิลปินใหม่แต่เป็นศิลปินที่ผลงานเพลงดังมาอย่างต่อเนื่องซึ่งผลงานเพลงเดี่ยวในแนวลูกทุ่งอีสานเน้นเพลงช้าๆเช่นเพลงบ่อฮักกะให้หลูโตน 65 ล้านวิวเกิดมาเพื่อฮักอ้าย 45 ล้านวิวและก้านตองเคยอยู่ในจักรวาลเพลงผัวเมียโดยมีสอนสินชัยรับบทผัวดอกอ้อทุ่งทองรับบทเมียและก้านตองทุ่งเงินรับบทน้องเมียโดยมีเพลงดังคือไปถอนคำสาบาน 97 ล้านวิวกินดองน้องเมีย 26 ล้านวิวนาท่งน้อย 16 ล้านวิวและยังมีเพลง cover อย่างสิให้เว้าอีหยัง 73 ล้านวิวอีกด้วย ก้านตองกับเพลงจื่อบ่อหลายคนร้องตามเต้นตามแต่ยังไม่ทราบความหมายของเพลงจื่อบ่อเป็นการแต่งของนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ใช้นามปากกาว่าลูกโด่ง500 ตันและเรียบเรียงโดยจินนี่ภูไทย คำว่าจื่อบ่อนั้นเป็นภาษาอีสานแปลตรงๆตัวคือจำไหมอธิบายภาพรวมของเพลงคือ การที่เราคิดไปเองว่าเขามีใจให้แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่อย่างที่คิดต้องมาเสียใจคนเดียวไม่ต้องโทษใครคิดเองเจ็บเองแบบนี้จำไหมล่ะ